คันลไหมคะนก็บเสนที่เอาปากกาได้เส้นตนอยากให้พัดลมวัตถุบนนองหาพี่โยนจะไปเสทไมเอเนอลุ้ยนะแล้วสีลูกเ้้ามาาว่างหยุดเต้นฝาขวา

เด็กไปเด็กไปเลอันออันเด็กดื้ออเด็กดื้อเด็กดื้อ พี่จะกับแล้วนะพี่จะกับแล้วอนงเพื่งอีกเยอลูกหญ่เลยเหรอเอาเลขค่าไปเอาเลขไปล้เร็วเร็วๆเยลูกพี่เขาจะไปเหลอเราไม่ถึงนาทีแล้วเดี๋ยวพ่อลับไม่ได้นะคะ ไม่โอเคเหรอเก็บไว้นะกอมรอยนีอมบรักการนี่ค่ะวันนี้ค่ะปากกาให้เดี๋ยวไม่เป็นไรให้ยืมไม่เป็นไรให้ก่อนให้เหมือนเซ็นเลยเซ็นเลยจ้ะออ่่าาอันนี้อันนี้ใส่ในกระเป๋าก่อนก็ได้ค่ะ ได้เป็นลังไมมันจะได้เป็นพน้าเหรอเอาเกพ้าแล้วเทปิดนมานอยมือของเได้ขวามื่ของอยู่ความเด็กเะเนเร็วยจะเป็นลมไหมเนี่ยคนใจคตไม่เซ็นโทนะมันจะช้าเดี๋ยวรอเต็ดนะคะไปรับเลยไปรับอาหารากเลยนะคะคนใดคตกนะคะไม่เซ็นพร้มแล ด้านหลังนะครับเดนี้เลยบนนี้เลยี่เส้ที่าเครับเาเลวไปแล้วก็ถ่ายช่วยกางลมให้จ้าเดี๋ยวพ้อมจะเป็นลมแล้วไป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 มแล้วค่ะพี่ว่าจะเป็นลมไป้พี่ก็จะเป็นลมลยเห็นใจเพื่อน

อคบนะค่ะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ <c oughs> อค่ะ๋อค่ะขอบคุณค่ะช่วยเซ็นที่เคที่ใหม่สิห <c oughs> ล่อเว้ยหล่อมากหล่อไม่ไหวแล้วพัดลงไปใช้ก่อนก็ได้ค่ะเอายังเอายัง <c oughs> ตัวจริงหล่อมากเลยอ่ะแลเดี๋ยวเคอนี่ะแล้วก็เดี๋ยวน้องๆหมอนทองเข้าข้างในเลยค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องๆเขาล้อกระจายเถอะค่ะค่ะลมไม่ใช่ค่ะของทีมงานไม่เป็นไรค่ะฝาเดี๋ยวค่ะค่ะค่ะเก็บนะค่ะค่ะขอบคุณนะคะ พักก่อนพักก่อนร้อนร้อน <c oughs>